โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เรามาต่อกันนะ ครั้งที่แล้วเราทำการดึงข้อมูลแบบที่เป็น paging ไปแล้วนะ ที่แบ่งหน้า เดี๋ยวเราจะมาเขียน insert ต่อกันนะวันนี้ แต่ว่าก่อนที่จะเขียน insert เดี๋ยวเรากลับไปเฉลยการบ้านครั้งที่แล้วก่อนที่ผมบอกว่า ผมอยากเพิ่ม sort direction ขึ้นมากับเพิ่ม sort by ขึ้นมานะ sort direction ก็คือจะบอกว่าข้อมูลเนี้ยเราจะเรียงลำดับจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยนะ sort by ก็คือเราจะเรียงลำดับข้อมูลจากคอลัมน์อะไร เช่นอันนี้กำหนด default ไว้เป็น doc id นะ แล้วผมก็ส่งเข้าไปที่ฟังก์ชัน get all doc ที่อยู่ใน service นะ ส่ง2 field นี้เข้าไป นี่ชื่อนี้ order by กับ order direction เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น sort ดีกว่า ดับเบิลคลิก F2 แล้วก็ sort by นี้ก็ order direction ผมก็เปลี่ยนเป็น sort direction อ่ะ มาดู ตรงเนี้ยผมทำเพื่อให้มันป้องกัน SQL injection นะ สมมุติว่าหน้าบ้านอ่ะเขากรอกคอลัมน์ที่ไม่ได้มีอยู่ใน database จริงๆของเราอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยผมยอมให้มันกรอกแค่ว่า doc id doc name doc birthday แล้วก็ create date สมมุติหน้าบ้านเขาไปกรอกมาว่า SQL statement มาเลยอย่างนี้ได้ไหม เขาก็กรอกได้นะ ถ้าเราไม่ดักตรงนี้ ผมก็ดักว่าถ้าเกิดว่าไอ้ค่าจากหน้าบ้านเนี่ย ค่า sort by เนี่ยที่เขาส่งมา มันไม่มีอยู่ใน list ของผมเนี่ยสี่ตัวเนี้ย ผมก็จะกำหนดให้ค่า sort by อ่ะ default ว่าจะเรียงจาก doc id เท่านั้น เออ พอส่งคำอื่นมามันก็ไม่มีผล มันก็จะเรียงจาก doc id เลย แต่ถ้าส่ง doc name มา มันก็จะเรียงจาก doc name นะ debug ให้ดู อ่ะ เดี๋ยวผมลองส่งแบบที่ไม่มีใน list ก่อนนะ อย่างเช่นเนี่ยคำว่า select star from sort by มันก็จะเป็นคำว่า select star from ใช่ไหมทีนี้ไอ้คำว่า select star from อ่ะ มันก็จะมาเช็คว่า มัน contain ใน list หรือเปล่า contain ก็คือมีตัวคำว่า select star from ใน list ไหมนะ แล้วก็ผมใส่ตกใจข้างหน้าตัวนี้ก็คือไม่มีนะถ้าเกิด allow dot contain ก็แปลว่ามีใช่ไหม ถ้าเราใส่ข้างหน้าเข้าไปก็แปลว่าไม่มี ถ้าไม่มีให้เซตค่า doc id เข้าไปในตัวแปร sort by แทน ปุ๊บพอมันไม่มีปุ๊บ มันจะถูกเซตพอถูกเซตปุ๊บ sort by ก็จะกลายเป็น doc id ก็ทำให้ป้องกันเรื่อง SQL injection ได้ พอส่งไป query ใน database มันก็จะเอาคำนี้เป็นตัว order by มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ select star from doc order by doc id อย่างนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ถ้าส่งมาเป็นคำอื่นที่ไม่ใช่ ASC หรือ DESC อ่ะ มันก็จะ default ให้เป็นคำว่า ASC ทีนี้มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ สมมุติส่งคำว่า select star from มาเหมือนกันใช่ไหม พอมันไม่เข้ามันก็จะได้เป็น ASC โค้ด SQL เราก็จะได้เป็นอย่างนี้ โอเค กด F5 ไป นี่ก็ดึงข้อมูลออกมาได้ แล้วก็ repo แล้วก็ฟังก์ชัน get all doc เนี่ย ผมก็โยนตัว sort by กับ sort direction เข้าไปด้วยอันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น sort by อันนี้ก็เป็น sort direction นี่ แล้วเข้าไปที่ฟังก์ชัน find by page ผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน เปลี่ยนเป็นคำว่า sort by แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็น sort direction ผมก็ save all โอเค ได้แล้ว มันก็สุดท้ายแล้วมันก็จะถูกเอามาแทนค่าตัวแปรด้วยฟังก์ชัน string.format นะ เนี่ย มันก็จะได้อย่างนี้ ไอตัวเปอร์เซ็นต์ตัวแรกเนี่ย มันก็จะแทนค่าด้วย table name เดี๋ยวผมมาเขียนใหม่ให้ดู เราส่งมาเป็นคำว่า dog ก็จะได้อย่างนี้ แล้วก็สมมุติ order by เขาส่งมาเป็น dog name ก็จะได้อย่างนี้ นี่ dog name แล้วก็ตามด้วยสมมุติจะเรียงมากไปน้อยก็จะได้เป็น desc อย่างประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมมันแทนค่าตามลำดับตัวแปรนะเปอร์เซ็นต์ s ตัวที่ 1 ก็จะได้เป็น table name ใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ s ตัวที่ 2 ก็จะได้เป็น sort by เปอร์เซ็นต์ s ตัวที่ 3 ก็จะได้เป็น sort direction โอเค จบในส่วนของการเฉลยการบ้าน โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัว insert นะที่เป็น generic กัน โอเคอ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดตัวนี้ก่อน คลิกขวา open with code นะทำต่อก็จะไปที่ repository นะ แล้วก็ generic repo ทีนี้ต้องเพิ่ม method มา method หนึ่งนะ เป็น insert นะ ไปถามครูนี่แหละ นี่ ตัวนี้ ฟังก์ชันนี้ ผมก๊อปมาก่อน เดี๋ยวก๊อปมาแล้วมาลอง run ก่อนดูที่ว่ามันเข้ากับของเราได้ไหม ถ้าเข้าไม่ได้เราต้องมาปรับแก้นะ แล้วผมก็จะ debug ไปด้วยเพื่อให้เข้าใจการทำงานของมันนะ แล้วอธิบายพร้อมไปเลย อ่ะ ผมวาง นี่ผมก๊อปอะไรมาเกิน อ่ะก๊อปปีกกามาเกินอันหนึ่งนะ ลบทิ้ง โอเค อันนี้ก๊อปมาปุ๊บ error เลย มาแดงๆตรง field นะ ทีเนี้ยไอ้ตรง field นี่มันคืออะไร ทีนี้ไอ้วิธีการทำงานเนี่ย พอมันเป็น generic เนี่ย ปกติเราต้องรับ class dog อย่างนี้มาถูกไหม dog อย่างนี้ แล้วเราก็ระบุเป็น class dog เลย แต่ทีเนี้ยเราอยากให้มันรับคลาสอะไรก็ได้ เราก็เลยต้องใช้เป็นตัว t ถูกไหม เป็นตัว t ปุ๊บทีนี้มันก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นคลาสอะไร เวลาเราจะเข้าถึงคลาสนั้นได้ เราก็เลยต้องใช้ reflection นะ reflection ตัวนี้ มันจะช่วยไปหยิบข้อมูลจาก object ที่เป็น generic ของเราอะออกมาได้ ทีนี้ไอตัว field เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของตัว generic แหละ ทีนี้เรา error เพราะเรายังไม่ได้ import เราก็ import ซะนะ กดที่หลอดไฟแล้วก็เลือก import ตัวที่เป็น java.lang.reflect เนี่ยเห็นไหมก็ไม่ error แล้วแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมลองสอนประกาศ method ที่เป็น generic แล้วกัน ว่ามันประกาศไงสมมุติผมประกาศเป็น public void ไว้อย่างนี้นะ ก็คือ method แบบไม่มี return ค่านะถ้าเป็น void แล้วผมสร้างชื่อ insert สมมติ insert test อย่างนี้ แล้วผมจะรับตัวแปรที่เป็น generic นะ สักตัวหนึ่ง ผมก็ต้องใส่เป็น t ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็เป็น method ก็มีเปิดปิดอย่างนี้ด้วยอ่ะทีนี้มันก็จะ error ตรง t ใช่ไหม วิธีการคือถ้าเราจะรับตัวแปรที่เป็น generic อะตรงหน้า public เราก็ต้องเพิ่มตัวนี้เข้าไปด้วย เปิดปิดอย่างนี้แล้วก็เปิด t เข้าไป เห็นไหมมันถึงจะไม่ error นี่วิธีการสร้างประมาณนี้ syntax มันจำว่าถ้าที่มีการรับตัวแปรที่เป็น generic เมื่อไหร่ ตรงหลัง public ก็ต้องใส่เป็นอย่างนี้ด้วย เปิดปิดแล้วก็ t อย่างนี้นี่แบบตรงนี้เห็นไหมถ้าผมเอาออกเห็นไหม error เลย โอเค ทีนี้เราลองยังไม่ทำอะไรเลยนะ แล้วเราลอง run ดูก่อน ดูซิว่ามันจะเข้ากับโค้ดเราได้ไหม ที่ ChatGPT ให้มาไปที่นี้แล้ว F5 ทีนี้ไปที่ method นี่เพิ่มข้อมูล ผมลองตั้ง dog name ตัวใหม่ชื่อ moloch นะ ทีนี้ผมลองกด execute ดู เพิ่มข้อมูลสำเร็จ อ๋อ โอเค มันสำเร็จเพราะว่าผมยังไม่ได้เรียกใช้ generic class อ่ะ เราไปดู dog repo นี่มันยังเรียกตัวนี้อยู่ ผมคอมเมนต์ทิ้ง ผมไปเรียกฟังก์ชัน insert table name ผมใส่ dog แบบนี้ แล้วก็ object ก็ผมก็จะเอา dog ตัวนี้มาใส่เลยที่รับเข้ามาเห็นไหมง่ายๆ สั้นๆ ทีนี้อ่ะเราลองรันใหม่ local นะ execute เกิดข้อผิดพลาดบางอย่างแล้วเห็นไหมทีนี้เราก็มาดู error ที่ log console เรานะ error อะไร นี่มันบอกว่า insert into dog แล้วก็ column dog id create date error มันบอกว่า SQL error บอกว่า missing เขาบอกว่า table dog ไม่มี column name ที่ชื่อว่า dog id นะ column ของเราจะเป็น snake case เห็นไหม dog underscore id ทีเนี้ยเราก็ต้องมา map เปลี่ยนค่าไอตัว dog id เนี่ยให้เป็น dog underscore id ให้ได้ก่อนนะอ่ะอันดับแรก แล้วก็อันดับที่ 2 เราสังเกตไหมไอตัวแปร dog เนี่ย class dog เลยเนี่ย เวลาเราโยนค่าเข้ามานะ เราโยนมาหลายค่านะ เห็นไหม dog name birth date dog description แต่ทำไมเวลามันไปเพิ่มคอลัมน์มันเพิ่มแค่ create date กับ dog id มี 2 ปัญหาแล้วนะปัญหาแรกเราไปทำให้เป็นจาก camel case เป็น snake case ก่อน ผมก็มีเตรียมฟังก์ชันไว้นะ อันนี้ผมใช้ฟังก์ชันนี้ เป็นการแปลง camel case ให้เป็น snake case นะ สมมุติว่าส่งค่ามาเป็น dog id อย่างนี้ มันก็จะถูกแปลงให้เป็น dog underscore id นี่ อันนี้ใช้ regular expression ในการจับนะ ก็คือคำแรกใช่ไหม a ถึง z เป็นพิมพ์เล็ก คำที่ 2 เป็น a ถึง z เป็นพิมพ์ใหญ่ ถ้ามันมาเป็น pattern ประมาณเนี้ย ก็จะโดนเปลี่ยนให้เป็นคั่นด้วย underscore แทน โอเค ทีนี้ผมก็ไปเรียกใช้ตรงนี้นะเนี่ยมันจะเช็คว่า value ไม่เท่ากับ null ถึงจะเอาไปปั้นเป็น insert นี่เขาบอกถ้าเป็น null มันก็จะข้ามไปเลยเห็นไหมไม่โดน add value โอเคคำสั่งนี้ใช้เพื่อให้ reflection เข้าถึง field ที่เป็น private ได้ โอเค เข้าใจแล้วทีนี้ไอ้ camel case เราก็ต้องมาใช้ตรงนี้นะ เพราะว่าเวลาเรา field dot function get name มันจะได้เป็นชื่อคอลัมน์ออกมาเราก็ต้องมาเรียก camel to snake แล้วโยนชื่อคอลัมน์เข้าไป มันก็จะแปลงเป็น snake ใช่ไหมงั้นผมตั้งชื่อ string column snake case นี่เอามาเก็บไว้ตัวแปรนี้แล้วเอามายัดใส่ semicolon โอเคได้แล้วแล้วเราลอง run ก่อน แล้วเราดูซิมันแปลงเป็น snake case ให้เราสำเร็จไหมเนาะเราลองยิงมาเราดูค่าของเรา นี่ SQL statement insert ที่มันสร้างให้เราเห็นไหมมันแปลงสำเร็จแล้วนะ dog กลายเป็น dog underscore id แล้วก็ create underscore date นะ ทีนี้ pattern การสร้างฐานข้อมูลใน database ต่อไปเราต้องใช้เป็น snake case อย่างเดียวแล้วนะ เพราะว่าเรามีการเขียน code ว่าต้องแปลงก่อนถูกไหมโอเค ทีนี้เหลือคอลัมน์ไม่ครบนะเราไปดูที่ service เราเห็นไหม service เราก็มีการ new instance ใหม่นะ แล้วก็มีการ assign ค่าให้ไปครบเลย ทีนี้มันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าไอตัว reflection ของเราอ่ะ มันไม่ได้มีการวิ่งไปหาคลาสแม่นะ เพราะว่าไอตอนเนี้ยเวลามันส่งเข้ามา มันส่งเป็น class dog เข้ามาถูกไหมที่ตัวนี้เนี่ยส่งเป็นตัว dog เข้ามา ทีนี้มันก็วิ่งแค่ dog อะและตัว dog เนี้ยมันไป extend pet ด้วย แล้วมันไปใช้ field ที่เป็น dog name อะไรอย่างเงี้ยใน pet ใช่ป่ะ reflection มันเข้าไม่ถึงไง เราก็ต้องไปแก้ code reflection ด้วยให้เข้าถึงก่อนนี่ผมก็มี code ไว้อย่างนี้ผมก๊อปมาใหม่เลยก๊อปทางฟังก์ชันเลยนะ เอางี้ ก็ไปที่ generic อ่ะลบฟังก์ชันนี้ทิ้งไปเลย วางใหม่ โอเค แล้วก็อันนี้ผมก็เขียนไว้แล้ว อันนี้มี code เรียกฟังก์ชัน camel to snake case ไว้แล้ว จริงๆ อันนี้ไม่ต้องสร้างตัวแปรตัวนี้ก็ได้นะ เป็นอย่างนี้ก็ได้เนี่ยลบบรรทัดนี้ทิ้ง แล้วก็โยนเข้าไปในนี้ได้เลย นี่อย่างนี้ก็ได้ โอเค ทีนี้การทำงานของมันคือยังไง เดี๋ยวเราลองมา debug ตรงนี้ดูนะ ไอ้สองตัวแปรนี้ column name เนี่ยที่เป็น list กับเป็น object เนี่ยสร้างมาทำไมนะ ก็คือสร้างมาเพื่อเอามาเก็บค่าคอลัมน์ที่ถูกส่งมา พอมันส่งมา มันจะใช้ reflection ในการจับนะ แล้วถ้า value ไม่ใช่ null มันก็จะเอาไป add มันก็จะได้เป็นคอลัมน์ที่จะเอาไป insert เดี๋ยวลอง debug ก่อนดีกว่า debug ก็อาจจะเข้าใจแล้ว ผมเพิ่มตุ่มมาตรงนี้นะ กด F5 ทีนี้เราก็กด execute วิ่งเข้าแล้วนะ ทีนี้ตัวนี้ก็จะถูก new เป็น array list ไว้นะ มันก็ไปโดน get class พอ get เป็น class ไว้ มันก็จะได้เป็น class name ที่เป็น dog เห็นไหม เป็น name dog ทีนี้ทำไมเขาถึงใช้คำว่า clazz นะ เพราะว่า ไอ้คำว่า class เนี่ยมันใช้ไม่ได้ มันเป็นศัพท์สงวนของ programming ภาษา Java นะ ถ้าเราไปประกาศมันจะ error เขาก็เลยใช้เป็น clzz แทน เออ ไม่มีอะไร ทีนี้ผมกดไป F10 ไปปุ๊บ มันก็จะไปเจอ loop while นะ loop while คืออะไร ก็คือมันจะเป็นการวน loop ซ้ำๆคล้ายๆ for แหละ แต่ว่ามันจะต่างจาก for ตรงที่ว่ามันจะทำเฉพาะเมื่อเงื่อนไขเนี่ยเป็นจริงเท่านั้น ก็คือถ้าเกิดว่าค่า class เนี่ยไม่เท่ากับ null อ่ะอันนี้ไม่เท่ากับ null เห็นไหมมันก็จะวิ่งเข้าข้างในอ่ะเรากด F10 ไปเห็นไหมมันก็จะวิ่งเข้าแล้วทีนี้มันก็จะไปโดนตัวแปร class get declare field นะนี่มันก็จะได้เป็นตัวคอลัมน์ที่อยู่ใน class dog ออกมาทั้งหมดใช่ไหมก็จะได้เป็น 3 อันเห็นไหมก็จะได้มาเนี่ยดูจากตรงนี้ก็ได้นี่ตัวนี้ก็จะได้มา 3 แถว ถ้าเรากดดูก็จะเห็นแถว 1 ก็จะเป็น name dog id ใช่ไหมแถวที่ 2 ก็จะเป็น create date แถวที่ 3 ก็จะเป็น last update อ่ะทีนี้ก็ไปวน loop 3 คอลัมน์นี้เข้าไปทีนี้ก็ไปเจอคำสั่ง field set accessible เป็น true นะ ก็คือทำให้มันสามารถเข้าถึงตัวแปรที่เป็น private ได้อ่ะบอกให้มันเป็น true ก่อน ทีนี้พอเข้าถึงได้ปุ๊บก็จะไป get value ของมันมาใช่ไหมก็คือ field dog id เนี่ยพอไป get value มันก็จะได้มาเก็บไว้ในตัวแปร object value ตัวนี้ dog id ก็จะได้เป็น value 0ใช่ไหมเพราะว่าตรง service เนี่ยเราส่งเป็น 0 มาเห็นไหมนี่ก็จะได้เป็น 0 ทีนี้กด F10 ไป ก็บอกว่า if value ไม่เท่ากับ null ก็จะเป็นการ add column name แล้วก็ add value ให้มัน ทีนี้ไปดู column name ก็จะมี dog id แล้วเห็นไหม row แรก value ก็จะมี row หนึ่งเหมือนกันใช่ไหมพอกดเข้าไปดูก็จะได้ค่าเป็น 0ทีนี้วนต่อไปปุ๊บ create date เป็น null ไหมไม่ใช่ null ก็ add ทีนี้อันสุดท้าย last update last update เป็น null ไหม last update เป็น null ก็ไม่เข้า มันก็เลยได้มา 2 คอลัมน์เห็นไหม dog id กับ create date โอเค ทีนี้จบออก for ของการวนคอลัมน์ตรงนี้ ออกจาก for ปุ๊บ มันก็ไปเรียกคำสั่ง class get superclass ทีนี้ superclass ของ dog คืออะไร superclass ของ dog ก็คือ pet ใช่ไหมเพราะว่า dog มีการไป extend pet เข้ามา superclass ของ dog ก็คือ pet ทีนี้พอกด F10 ไป ไอตัวแปรเนี้ย class เนี่ย เห็นไหม name มันกลายเป็น pet แล้วไม่ใช่ dog แล้ว ไปเจอ loop while อีก มันไม่เท่ากับ null มันก็เข้า พอมันเข้าปุ๊บ มันก็จะไปดึง field ทั้งหมดที่อยู่ใน class pet ออกมา field ที่อยู่ใน class pet ก็จะมีสีก็จะมีอะไร dog name ใช่ไหมอย่าง dog birth date แล้วก็ dog date แล้วก็ dog image อ่ะ ทีนี้ได้มาแล้ว ก็มาวนเข้า loop เดิม object เป็น null ไหมถ้าไม่ใช่ null ก็ set ไป ถ้าเป็น null ก็ข้าม เซตไปครบ 4 field ปุ๊บ วิ่งไปเจอ get superclass อีก ทีนี้ superclass ของตัวแม่มันก็คือ java.lang.object อะไรไม่รู้ แล้วก็ลอง loop while พอมันไม่ใช่ null มันก็จะเข้า พอเข้าปุ๊บ ก็ class.get declare field ก็ไปดึงคอลัมน์ที่อยู่ในคลาสนั้นออกมาทีนี้ดึงออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้คือไม่ได้ มันก็จะข้าม loop for ไปเลย พอข้าม loop for ไปเสร็จ ก็จะไปดึงคลาสแม่มันอีก ทีนี้พอดึงคลาสแม่ปุ๊บ อ่ะกลายเป็น null แล้ว กลายเป็น null ปุ๊บทีนี้เป็นไง loop while เข้าไหม ไม่ใช่ null ถึงจะเข้า มันก็ข้ามไป พอข้ามไปก็ไปคำสั่งนี้ ก็คือเป็นการเอาคอลัมน์ name มาแปลงเป็นตัวคอมมากับอะไรเอ่ยนะเดี๋ยวเราลองดู placeholder นะ นี่เราก็จะเห็นเป็นอะไรเอ่ย แล้วก็คอมมาก็คือตัว value ที่มันจะเอาไป insert ลงนั่นแหละ ที่มันเขียนแบบนี้เพราะว่าจะป้องกันการทำ SQL injection ได้นะ เพราะว่าสุดท้ายเราเอาไป map value เข้ากับตัวอะไรเอ่ยนะคำสั่งต่อไปก็จะเป็นการปั้น insert statement query นะ นี่มันก็จะแทนค่า %s ตัวแรกด้วย table name ใช่ไหม %s ตัวที่ 2 แทนค่าด้วยคอลัมน์พวกนี้ แล้วก็ต่อกันด้วยคอมมาสุดท้ายก็เอา placeholder ไปใช้ ก็จะได้เป็นอะไรเอ่ยคอมมาใช่ไหมอ่ะทีนี้นี่มันก็จะได้ SQL statement มาเป็นอย่างนี้ แล้วก็มันก็เอาไปโยนเข้า jdbc template query ก็จะเป็นการ insert ข้อมูลนะ นี่ก็เรียกคำสั่ง insert into แล้วก็ value ทั้งหมดโยนเข้าไป ปึ้ง โอเค ทีนี้ error ไหม ไม่ error นะ แต่ช้า หมุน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  อาจจะเกี่ยวกับตัวนี้แหละ ผมลอง refresh สิ ไม่มานะ ไม่ error แล้วก็หมุนค้างเลย ไม่มี error ใน log หมุนค้าง โอเค น่าจะเป็นเพราะว่าเราไป insert ตัว doc id ด้วยแหละ แล้ว doc id มันเป็น auto increment อยู่อะตรงเนี้ยพอเรา insert เข้าไปมันอาจจะเออนะ sqlite แล้วมันตี error ออกมาไม่ได้ ทีนี้อ่ะเรามาเขียน code ให้มันรองรับก่อนไอ้ถ้าเป็น insert เนี้ยเราจะไม่ส่ง id มานะ ตัวที่ class service เรานะ เราไปกด Ctrl P นะ แล้วพิมพ์ doc service นี่ enter เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมตอนเรา new instance doc อะเราส่งเป็น0ตรงเนี้ยเราจะส่งเป็น null ไปแทน โอเค โอเค ทีนี้มันเราดูที่ส่งแนวหนึ่งได้ไหม error เลย เพราะว่า int ตัวนี้มันเป็น null ไม่ได้นะ มันต้องเป็น0เป็นเลขจำนวนเต็มเท่านั้น อ่ะทีนี้ไม่เป็นไร เราใส่ตรงนี้ไปตอน new แล้วเรามาข้างล่างแล้วกัน ข้างล่างเรามาลักไก่มัน เราก็ใช้ตัวแปร doc เนี่ยที่มัน new ขึ้นมาเนี่ย เรามามี setter ตัว set doc id อยู่แล้วใช่ไหมเราก็เซตค่า id เนี่ยให้เป็น null อ่ะทีนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวแปรมันรับเป็น int อย่างนี้อยู่ ทีนี้ตัวที่จะรับ null ได้ต้องใช้เป็นคลาสตัวนี้ integer เหมือนกัน แล้วพอมันเอาไปใส่ให้ doc id มันก็จะได้ถูกไหมโอเค แล้วทีนี้ไอตอนตรงเนี้ยผมก็จะเปลี่ยนด้วย ผมจะเปลี่ยนเป็น integer เหมือนกัน โอเค แล้วก็ตอน get ผมก็เปลี่ยนเป็น integer ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนด้วย integer เปลี่ยนให้หมด อ่ะ ทีนี้ได้แล้วเห็นไหมโอเค เดี๋ยวทีนี้ผม debug ตรงนี้ดู debug ตรง doc service นะ ฟังก์ชัน add doc แล้วกด execute แล้วเราลองดู เอาเมาส์ไปจี้ เห็นไหมตัวแปร doc id เรากลายเป็น null แล้ว โอเค พอมันเป็น null ปุ๊บ พอมันไปวิ่งไปเข้าที่ตัว reflection นะ เนี่ย มาที่ value เนี่ย สุดท้ายมันก็จะไม่ถูกเซตถูกไหมล่ะ เพราะมันมีเงื่อนไขว่าไม่เท่ากับ null โอเค งั้นก็ปล่อยไป แล้วก็เราไปดูตรงนี้ อ่ะจิ้ม breakpoint นี้แล้วกด F5 นะ เนี่ยเรามาดู SQL statement ของเราเห็นไหม doc id ไม่ถูกปั้นแล้วนะน่าจะถูกแล้ว กด F5 อ่ะ ไม่ error เพิ่มข้อมูลสำเร็จไม่ค้างแล้วนะอ่ะทีนี้เราไปดูใน database เรา นี่เราได้ Rocco มาแล้ว